สวัสดีครับอะไรมาเมิงลาวะจนทร์นี้มาเอ่อไปอะไรไปโอสูลีกูจะนเป์ไปไปไปต่อมาไปไปยินดีครับเมิงลาวาสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับวะเนาะย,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 ยินดีที่ได้รู้จักครับยินดีที่ได้รู้จักครับตุย,ยาระวันตาบาดครับ เป็นเปกานีลาเลคหมยนน้องเปกานีลาตะเลคหมยสุรุชีมาจัดนายครับอันนี้าเดียว่าอมาจัดนายครับมาจัดนายครับตอเปกานีลาเลบอกสรชีตาเนาตุ่มยูบ่เนาะเปกาลาเลบ่ตาจะรอมาที่ไหนครับมาที่ไหนครับเนาเดี๋ยวมาจะนอนแต่เป็ี่นแอลวาีพิตตัวเลวจหมอลาเลปบสุร้มาที่ไหนครับ เออเปกลลาเลนะเกอลาเลยไอ้ทีมึช่ไหพี่มียมาในแกงก้านนี้ลาราบาบยาสุรศรีมาจากประเทศเมียนมาครับมาจากประเทศในแกเมียนมาครับเมียนมาในแกงก้านนี้ลาราบาบยานะมาจากประเทศเมียนมาครับเมียนมาในแกงก้านนี้ลาราบาบยาพี่ตัวพี่สวย ดีกว่าลาลรดาเลยดีกว่าลาลรดาเลสุรุชินที่นี่มาทำอะไรที่นี่มาทำอะไรดีกว่าลาลรดาเลอันนี้ไม่รู้จ้ที่นี่มาทำอะไรบ่เนาะพี่งอันเล่าลาเล่าบาบยาอัลเล่าลาเล่าบาบยาโซลูชินมาทำงานครับมาทำงานครับงานก็เลอบ่เนาะโซโละอัลเล่าลาเล่าบาบยามาทำงานครับ นเมบลูคอเลนเมบลูอคลาสุยชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับนมีบลูคอเลนเนาะนมีบลูอเลสุยชื่ออะไรครับพี่ตัวพิสุรุชีจโนโรจโนเยนนเมกาโรบุมาอิสัมเบอเนาะผมชื่อจออูครับผมชื่อจออูครับจโนเอามีกาโรจออูพิบาร์เรผม เชิญเช่อการนนำมีบ่เนาะจออูครับผมเช่อจออูครับเจ้าเนามีการอจออูบ้บ่ผิดหวังอ่างอตัตเตะเปล่าเลยบ่เนาะอตัตเตะกย็ย่อเปล่าเลยสูรุษชิ่อายุเท่าไรครับอายุเท่าไรครับอตัตเตะเปล่าเลยน่าจะทียูสิตร์เลยอัตเตะกูเปล่าเลยรู้มีชินนะบ่เนาะน่าจะทียูสิตร์เลยอีรักอายุกี่ปีแลหรอครับ อายุกี่ปีแร็วครับอาต๊ะเปลาชีวิตเลยที่รู้เร่มีจารชีเดะนาดเราเท่าไรรู้เร่มีจารชีเดกี่ปีรู้เร่มีจารชีเดกี่ปีจะโรเบนเนี่ย่เลยบรเนเนี่ยชีวิเลยบเนาะอายุกี่ปีแร็วครับอืมปรู้ชีเนี่ยจะน่รู้อาต๊ะต้อ้นเนี่ยชีวิตสุรุชีผมอายุสามสิบสองปีแล้วนะครับผมอายุสาปีแล้วนะครับ อายุอายุนะบดาบิดสวยมีตาจุศิลามีตาจุศิลาสวยมีครอบขวาม้ยมีครอบขวาม้ยมีตาจุศิลาโอ๋เนาะมีตาจุศิลาสวยมีครอบขวาม้ยนะบิดาบีดสวยชี้แดงชี i ดารุเลยบาลเลยมีแต่ว่าผมชี้ไม่มีชี้อะสวยมีครับไม่มีสวยอ่าชี้อะสวย ไม่มีครับไม่มีครับสวยมาชี้บอกเนาะพี่เอมีอโกมานะม่าชีลาบอมีอากมานะม่าโอชีลาสวยจันเรากัพี่น้องมีไหมพี่น้องมีไหมพี่น้องมีไหมเอ่อมีอากมานะม่าชีาาาล,ลาคือรสชี้ภาษาอะไรใจเลยภาษาภาษาอะไรใจเลยสวยรสชี้ชอบกินอะไรชอบกินอะไร ป่าซายาราไจด์ตะเลยบ่เนาะพี่รู้สิอกုံไจด์ป่าได้บ่จนรอจี้ไม่มากแต่อกုံไจด์ป่าได้สို့ยินชอบท่านหมดครับชอบท่านหมดครับอกုံไจด์ป่าได้อ่าอกုံซายาราไจด์ป่าได้สို့ยินกินเลทไปเลยบ่เนาะชอบกินท่านหมดครับอืมเนาะพี่ทาไปสို့ยินบาดาสักาเป็นในမျိုးเปียวรู้อย่างเลยบ่เนาะด่าแหละเอ่อเปียวรู้อศีลเปลี่ยนแมะเอ่อสาจองนี่บา สรวผู้ภาษากี่หยันได้ครับกี่อย่างเป็นนมิมเลยกี่อย่างผู้ภาษากี่อย่าได้ไดครับบอกนะอสนาจันจนลูกะตมวจยในเนี่ยสว่สามอย่างครับสมอย่างครับจะตไปอไีตต่อต่อเลยเน,ะน,นาะสวี่ว่าสอย่างครับพี่บบลุบาเุานลนเช่ลยบอกนะแบบลุานลุลล้นเชิ่เลยสวีอยัยก ทำงานได้อะไรอยากทำเงานได้อะไรเนาะปล่าอเล่เราเยาชินเลสุรุชินอยากทำเงานได้อะไรครับนะโอเคเจ้าละสลายใจอ่๋ออเล่โยมบาปยาอเล่โยมาสุรุชินโรงงานครับโรงงานครับอเล่ยงุโรงงานบ่เนาะเออเอยงาเราใจได้ไม่ใช่เดี๋ยวว่ามางานแด่ตายยงนี่แต่ชาเก็ตโมโยนี่ชนใช่บ่เนาะสุดล้วนรกคือก๊า คนสาม,มารถเข้าโรงงานพรุ่งนี้ได้แล้วครับมันแ,แน่เพียงอเลออเลโอ,อยอวีโรยยาบาบีคเมยะเอลูอเปอ,เอ,อร์ชนะบอกเนาะคนสาม,มารถเข้าโรงงานพรุ่งนี้ได้แล้วครับมันแน่เพียงอเลโอยวิโรยยาบาบีคเมยะขอบคุณครับ